พระราชประวัติในรัชกาลที่หนึ่งได้รับการเล่าถึงมาแล้วหลายครั้ง ในวันนี้จึงจะขอเจาะจงเล่าถึงพระปรีชาความสามารถในด้านการรบของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่อง KANA LAB สวัสดีครับ ก่อนอื่นจะขอเล่าถึงพระราชประวัติโดยย่อในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ประสูติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ในแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ โดยมีพระนามเดิมว่า ทองด้วง ต่อมาได้ถวายตัวเป็นมหาดเล็กในพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอุทุมพร จนเมื่อมีพระชนมายุได้ ยี่สิบเอ็ด พรรษาแล้ว ทรงผนวชที่วัดมหาทลาย เมื่อลาผนวชแล้ว เข้ารับราชการเป็นมหาดเล็กหลวงในแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร ต่อมาพระชนมายุได้ ยี่สิบห้า พรรษา ได้รับตำแหน่งหลวงยกกระบาดแห่งเมืองราชบุรี ในแผ่นดินของพระเจ้าเอกทัต เลยทรงตั้งนิวาสถานอยู่ณบ้านอัมพวา แขวงเมืองราชบุรี ต่อแดนแขวงเมืองสมุทรสงคราม อยู่จนกระทั่งเมื่อเสียกรุงศรีอยุธยาแก่พม่าแล้ว ครั้นต่อมาเมื่อสมัยของพระเจ้าตากสินแห่งกรุงธนบุรี ได้ตั้งกรุงธนบุรีขึ้นเป็นราชธานีแล้ว พระองค์จึงได้อาสาเข้ารับราชการกับพระเจ้ากรุงธนบุรีในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด จนได้รับตำแหน่งยศเป็นพระราชวรินทร์เจ้ากรมพระตำรวจนอกขวาเมื่อมีพระชนมายุได้ สามสิบสอง พรรษา ซึ่งพระราชประวัติในด้านการรบของรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อยังรับราชการอยู่ในสมัยของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้น ด้วยพระปรีชาความสามารถของพระองค์ พระองค์จึงได้รับถวายพระเกียรติยศต่างๆมากมาย ดังนี้ หนึ่ง เป็นพระยาไพรณฤทธิ์จางวางพระตำรวจซ้าย เนื่องจากมีความดีความชอบในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ที่คุมกองทัพไปตีด่านกระโทก ครั้งที่พระเจ้ากรุงธนบุรีได้เสด็จไปปราบชุมนุมเจ้าพิมาย สอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสอง เป็นแม่ทัพไปตีเมืองเขมร คืนให้แก่นักองค์รามาธิบดี แต่ต่อมามีข่าวลือว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีได้เสด็จสิ้นพระชนม์แล้วที่เมืองนครศรีธรรมราช จึงได้รีบยกทัพกลับเป็นอันว่าตีเมืองเขมรไม่ได้ในครั้งนั้น สาม ต่อมาเมื่อพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ขึ้นไปปราบชุมนุมเจ้าพระฝางนั้น พระองค์ได้คุมกองทัพหน้ากับพระอนุชาธิราชของพระองค์ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม พระองค์จึงได้เลื่อนขึ้นเป็นพระยายมราชว่าที่สมุหานายก สี่ ได้เป็นแม่ทัพยกไปเมืองปราจีนบุรี จึงได้เลื่อนขึ้นเป็นพระยาจักรี ส่วนพระเจ้ากรุงธนบุรีในเวลานั้น ได้เสด็จยกทัพเรือไปทางจันทบุรี เข้าตีเมืองเขมรได้สำเร็จในปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อยสิบห้า จึงได้เมืองเขมรมาเป็นเมืองขึ้นเมืองหนึ่งของไทย ห้า พระองค์ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นแม่ทัพหน้าของพระเจ้ากรุงธนบุรีขึ้นไปตีจนได้เมืองเชียงใหม่อีกเมืองหนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด หก ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ยกทัพจากเมืองเชียงใหม่ลงมาช่วยพระเจ้ากรุงธนบุรีรบกับพม่าที่บางแก้วที่เมืองราชบุรี เจ็ด ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด ขึ้นไปช่วยรักษาเมืองเชียงใหม่เอาไว้ได้ แปด ยกกองทัพลงมาป้องกันเมืองพิษณุโลกคราวศึกอาแซวุนกี้ที่ล้อมเมืองพิษณุโลกเอาไว้จนเกิดตำนานอาแซวุนกี้ขอดูตัวแล้วทำนายว่าพระองค์จะได้เป็นกษัตริย์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด เก้า ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเก้า ได้ยกกองทัพไปตีหัวเมืองลาวตะวันออกจนได้นครจำปาสักจนมีความดีความชอบได้เลื่อนขึ้นเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก สิบ พระองค์ได้ยกกองทัพไปตีเมืองเวียงจันทร์ได้หลวงพระบางมาเป็นเมืองขึ้นอีกเมืองหนึ่งของไทยรวมถึงได้พระแก้วมรกตและพระบางลงมาที่กรุงรัตนโกสินทร์ด้วยในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด และสุดท้ายนี้ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสาม ที่เมืองเขมรได้เกิดเหตุจลาจลขึ้นพระองค์จึงได้ยกกองทัพไปปราบปรามที่เมืองเขมรต่อมาได้เกิดเหตุกรุงธนบุรีได้มีการจลาจลขึ้นเช่นเดียวกันพระองค์จึงได้เลิกทัพกลับข้าราชการและราษฎรทั้งหลายในเวลานั้นได้ทูลอัญเชิญให้พระองค์ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ทรงรับด้วยอาการดุษณียภาพแล้วจึงเสด็จปราบดาภิเษกประดิษฐานพระบรมราชจักรีวงศ์ขึ้นแล้วทรงย้ายพระนครมาสร้างทางด้านฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาและต่อมาเมื่อสร้างราชมณเฑียรเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีปราบดาภิเษกขึ้นอีกครั้งหนึ่งมีการเฉลิมฉลองพระนครเมื่อขณะนั้นที่พระองค์มีพระชนมายุได้สี่สิบหกพรรษาแล้วจึงทรงพระราชทานนามพระนครแห่งใหม่นี้ว่า กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์และดำรงต่อเนื่องเรื่อยมาเป็นแผ่นดินที่อยู่ที่เกิดที่อาศัยให้ความสงบร่มเย็นกลายเป็นประเทศไทยดังเช่นในปัจจุบันนี้นั่นเองเพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่านึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึง KANA LAB ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์